สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องเขาเรียกอะไรนะเที่ยวอะไรอ้อขอเสียงคนข้างหลังหน่อย
เที่ยวกับบัง
ถูกต้องนะครับวันนี้เนี่ยเรา ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีเขาเรียกอะไรนะเราใช้ตัว 3P นะครับ 3P แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนจริงๆแล้วตัว 8P ตัวนี้เรากางได้ประมาณเท่าไหร่วะ2รอบแล้ว ใช่ไหมประมาณ2รอบใช่วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า
อืม
ไอ้ตัว 8P เนี่ยมันกางยังไงแล้วมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เนาะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสถานที่เขาเรียกอะไรที่แฟนผมอยากมาก็เป็นรูท3060 3060วันนี้มา3060เดี๋ยวจะรีวิวสถานที่ให้ดูด้วย แล้วก็มาแล้วก็คือไม่เสียเที่ยวก็คือได้2ต่อก็จะเป็นการเต้นกับรีวิวสถานที่นะครับ ทีนี้นะตัวเต็นท์เนี่ย ของ DoD ตัว 8P เนี่ยตัวนี้นะราคาตอนนี้รู้สึกว่าจะดีดขึ้นมาเป็นประมาณ 9,900 9,900 นะครับแล้วตัว ground sheet เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,600 ราคาจะอยู่ประมาณนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมี terrace หน้าหลังนะครับเราไม่จำเป็นต้องมีตัว tarp ก็ได้ หรือถ้าบางคนเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยอาจจะใช้ tarp เพิ่มหรือยังไงก็อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนตัวที่เขามีมาให้ของ DoD เนี่ย อันนี้ผมคือเราแกะกระเป๋าออกมาหมดแล้ว
อืม
นะครับเราแกะกระเป๋าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคืออันนี้สายกล้องให้ดูหน่อย เราจะกางเป็นตัว ground sheet กับตัว inner เนี่ยตัวนี้เราจะลงไว้แล้วนะครับตัว ground sheet กับ inner เนี่ยก็คือจะใช้สมอรวมกัน เนี่ยก็คือจะใช้สมอรวมกันตัว ground sheet กับ inner นะครับ ก็คือเปิดกระเป๋าออกมาเนี่ยสิ่งแรกที่ได้ก็คือจะเป็นตัว inner ตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็น อันนี้ ก็จะเป็นตัว fly sheet ก็คือเดี๋ยวจะคุมตัว inner อีกทีหนึ่งที่จะเป็นสีดำก็จะมีสีดำสีแทนนะครับ แล้วก็ สมอ นี่เรามาดูสมอกัน ตัวนี้เนี่ยจะแปลกกว่าพวก 3P กับ 5P นิดนึงนะครับเพราะ 3P กับ 5P สมอมันจะเป็นสมอเหล็กแบนๆนะครับแต่เพราะว่ามาเป็นของ 8P เนี่ย จะเป็นสมอแบบนี้นี่เห็นชัดไหม
อืม
ถ้าเป็น 8P จะเป็นสมอลักษณะนี้ทีนี้นะรู้สึกว่าสมอของ 8P เนี่ยมันจะสะท้อนแสงโดยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่หลายคนบอกว่าสะท้อนแสง
เดี๋ยวรอดูตอนคืน
นะครับ เดี๋ยวเราดูตอนกลางคืนอีกทีนึงตัวนี้สมอเนี่ยจะมีมาให้ประมาณนะแกะดูกัน
อืม
คือ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่ประมาณ20ตัว
อืม
นะสมอนะ ตัวนี้ใช่สมอเนี่ยนะครับสมอจะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลย ก็จะมีมาให้ประมาณ20ตัว ทั้งหมดสมอตัวนี้จะมีมาให้20ตัวซึ่งจะเป็นเหล็กค่อนข้างใหญ่ แต่ถ้าเป็นของ 3P กับ 5P น่ะจะเป็นสมอเหล็กแบนๆสีดำๆมันจะยาวประมาณนี้แต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับมีมาให้ประมาณ20ตัว นี่นะแล้วก็สมอ แล้วก็ส่วนตัว 8P นะ โดยปกติ 5P ที่เราใช้ 5P กับ 3P เราส่วนมากจะถามหาเสาอะไรนะอ้อ
เสาเอ
ใช่เพราะว่าบางคนบอกว่าที่นอนไม่พอก็จะถามหาเสา
เออ
A
เพื่อเพิ่มขนาดเต็นท์ไง
แต่ถ้าเป็นตัว 8P เนี่ยเราไม่ต้องใช้ครับตัวนั้นนะเพราะว่าเต็นท์มันค่อนข้างจะใหญ่เนาะแล้วก็มันวางที่นอนได้ทีนี้ ถ้าเป็นของตัว 3P กับ 5P เนี่ยเสามันจะเล็กเสากลางจะเล็กนะครับแต่ว่ามาเป็นตัว 8P เนี่ยเสาจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง นี่ จะเป็นเสาตัวนี้ใหญ่ไม่พอแม่งหนักด้วย
สูงประมาณเท่าไหร่
นี่นะครับจะเป็นเสาอันนี้นะ นี่จะเป็นของ 8P เสาก็จะค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวผมต่อให้ดูเลย นี่จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเสา นี่นะครับก็ค่อนข้างจะสูงผมวางไว้ก่อน
โอ้โห
อันนี้จะเป็นตัวเสา ทีนี้เนี่ยตัว 8P เนี่ยถ้าเป็นตัวที่ค้ำด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นลูกยางแบบนี้นะ
อืม
ถ้าเป็นตัว3ตัว3กับตัว5ตัวนั้นน่ะจะเป็นเป็นหัวพลาสติกสวมบนล่างแต่ตัวนี้นะของ 8P เนี่ยด้านล่างจะเป็นตัวนี้ส่วนด้านบนก็จะเป็นเหมือนของ 3P กับ 5P ทั่วไปนะครับ ส่วนเชือกสลิงที่อยู่ด้านในเนี่ยอันนี้จะเป็นสลิง เห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็คือด้านในจะเป็นสลิง
อืม
แต่ตรงนี้นะถ้าเป็นตัว3กับตัว5เนี่ยอันนั้นรู้สึกจะเป็นเหมือนเชือกที่ว่าเหมือนยืดหยุ่นได้อย่างเดียวแต่ตรงนี้จะเป็นสลิงก็คือจะไม่ขาดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวของผมเนี่ยลักษณะการกาง ผมจะแยกสมอตัว inner กับตัว ตัว flysheet
อืม
แยกออกจากกันนะครับเพื่อให้เต็นท์ตึงแต่บางคนเนี่ยก็สังเกตว่าตรงนี้นะ สมอเนี่ยผมจะใช้สมอต่างหากแล้วเดี๋ยวตัว flysheet เต็นท์เนี่ยผมคุมเสร็จนะผมจะใช้สมอต่ออีกทีหนึ่ง เรามาดูขั้นตอน ทีนี้ตัวกลางวิธีการกาง 8P นะครับอันดับแรกเนี่ยเราตอกตัว ground sheet แล้วก็ตอก inner เสร็จแล้ว ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะยกเสาขึ้นเนี่ย เราจะต้องเอาตัว flysheet คุมก่อน นะครับทีนี้ flysheet คุมเนี่ยพอขึง flysheet ไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีช่องลมอยู่ด้านบน นี่นะครับตรงนี้เราก็ต้องเปิดช่องลมให้ได้ ช่องลมทั้งหมดมีสี่มุมนะก็คือเปิดให้หมดก่อนทั้ง4มุมเลยแล้วก็ยกขึ้นทีเดียว ก็เดี๋ยวยังไงผมมาทำให้ดูมา เรามาดูกันเลยดีกว่า ไป อ๋อถ่าย ทีนี้เขาเรียกอะไรนะหลังจากที่กางตัว ground sheet แล้วก็ลง inner ต่อสมอเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็จะมาคุม flysheet ก่อนที่เราจะยกขึ้น เราต้องมาคุมตัวนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นช่องดักลมนะครับก็คือ กาง ใส่ช่องดักลมให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยยกขึ้นทีเดียว ช่องดักลมตามที่ผมบอกก็จะมีทั้งหมด4มุมก็คือต้องยกขึ้นให้ใส่ให้หมดเลยนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นี่ ใส่ทั้งหมด แล้วก็ดึงลงไป ทีนี้จะเป็นประตูของ 8P เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าประตูจะมีทั้งหมด2ฝั่ง ตรงประตูเนี่ยให้เราสังเกตนะครับตรงหมุดตรงนี้นะอันนี้จะเป็นประตู นะ ตรงหมุดเนี้ยคือจะเป็นตรงช่วงประตูหมุดนี้ถามว่าเขามีไว้ทำไมคือไว้ตอนเอาเสาเทเลสเสียบ นะครับแล้วเราก็มาทำกันเลย อันดับแรกตอนยก เราจะใช้สมอแยกนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยอันนี้วิธีของผมนะแต่คนอื่นทำยังไงไม่รู้ ก่อนยกเนี่ยผมจะเกี่ยวไว้ก่อน ผมจะเกี่ยวไว้ด้านหน้า สองเสาเพื่อเวลายกเนี่ยเต็นท์มันจะได้ไม่บิดเปลี่ยนมุมนะครับ ทีนี้ก่อนยกเสาเนี่ย ผมจะมีทริค อีกอย่างหนึ่ง เสายาวมาก นี่นะครับ ทีนี้ก่อนยกเสาเนี่ยก็มาใส่ตรงนี้ อันนี้เป็นก่อนยกอันนี้เป็นวิธีก่อนที่เราจะยกเสาขึ้น ก็อันนี้เป็นวิธีของผมนะ ผมจะเอามือเนี่ยสอดเข้าไปตรงช่องนี้ก่อน ของตัว inner นะครับแล้วก็ ของตัว flysheet เนี่ย ผมจะใส่ให้ตรงกันอย่างนี้
อืม
นะครับแล้วก็ พอใส่ตรงเสร็จผมก็จะเอาเสาเสียบ
โอ้ <laughs> นึกว่าเหยียบเสา
นี่ แล้วก็เอาเสาเสียบเข้าไปโอเคเรามายกกัน
อืม
อันนี้เป็นวิธีผมเนาะ หลังจากที่ผมขึ้นตัวนี้เสร็จแล้วนะครับทีเนี้ย ไอ้พวก flysheet ที่ผมเกี่ยวสมอไว้เนี่ยผมก็จะดึงออกละเพราะว่าผมจะใช้ตัวสมอแยกเพื่อที่จะให้เต็นท์มันตึง นะครับทีนี้เราก็จะมาตอกสมอเพิ่มกัน ค้อนหายไปใส่วะ
ข้างหลัง บังค้อนหาย
ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยตะกี้ลมแรงผมจะเกี่ยวไว้กันมันปลิวนะทีนี้นะอันนี้เป็นทริคของผมเองคือคนอื่นจะใช้วิธีไหนอันนี้เราจะไม่รู้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน ของผมหลังจากอันนี้สเกี่ยวยกเสร็จแล้วก็ผมจะออก นะครับ ผมก็จะมายิงสมอแยกต่างหาก ตอกไปเลย หลังจากเรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็ จริงๆอ่ะตัวเต็นท์ตัว inner กับตัวเต็นท์น่ะถ้าเป็นตัวเต็นท์ถ้าเป็นตัว flysheet เต็นท์นะครับ ตรงที่เป็นประตูเนี่ยมันจะเป็นหมุดตรงนั้นก็คือเราให้ดูตั้งแต่ทีแรกแล้วแต่ทีนี้ถ้าตอนเราลง inner น่ะ inner กับตัว ground sheet น่ะ มันจะเป็นเชือกสีนี้นะครับ จุดที่เป็นประตูจะเป็นเชือกสีแดง จะเป็นสีแดงทั้งสองฝั่ง ในสีแดงแล้วก็จะมีทั้งหน้าทั้งหลังนะถ้าเป็นของ 8P นะจะเป็นเชือกสีแดงอยู่อันนี้ทั้งหน้าและหลังก็คือจะเป็นประตูเพราะว่า ตัว 8P น่ะมันจะมีประตูสองฝั่งนะครับ ทีนี้ หลังจากเรากางเสร็จแล้วเนี่ยของผมเนี่ยนี่จะให้ดูตรงนี้ก่อนผมจะใช้สมอแยก นี่นะครับคือสาเหตุที่ว่าเต็นท์ของผมเนี่ยมันตึงตัว flysheet เต็นท์ตึงเพราะว่าผมจะใช้อันนี้คือตัว ground sheet กับตัว inner ผมจะใช้สมอต่างหาก ส่วนถ้าเป็นตัว flysheet น่ะผมจะใช้สมอแยกนะครับ ทีนี้น่ะเราก็จะมาดูด้านใน เนี่ยเรามานั่งคุยกันด้านในเลยว่ะเราง่ายดีอ่ะ นี่นะครับด้านใน นี่ อันนี้ความสูงตัวนี้ก็คือจะเป็นเสา ซึ่งถามว่าสูงเยอะไหมผมเนี่ยสูงประมาณ180แต่ทีนี้ถ้าผมยื่นมือไปอีกก็น่าจะสูงประมาณ880ก็แตะเกือบ200ได้ก็เนี่ยครับ ผมยื่นก็ยังไม่ถึงเลยค่อนข้างจะสูงมาก แล้วทีนี้ข้างใน นะครับก็คือกว้างเลย ก็จะมีที่เก็บของตามมุมต่างๆนะครับเดี๋ยวให้กล้องจ่ายให้ดูก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นพวกที่เก็บของเก็บสัมภาระ ตัวนี้เราจะใส่อะไรก็ได้แล้วก็
นี่กี่ฝั่ง สองฝั่ง
สองฝั่งใช่ครับแล้วก็จะมีฝั่งนู้นด้วย นะครับ ส่วนทีนี้นะ ถามว่า บางท่านอยากจะรู้ว่าเฮ้ยข้างในมันกว้างขนาดไหน ทีนี้นะ เนี่ย เราจะมานั่งเนี่ยเรานั่งเก้าอี้ข้างในคุยกันเลย นี่นะครับความกว้างของมัน ก็ ถือว่ากว้างมากจริงๆแล้วDoDตัวนี้เนี่ย มันนอนได้กี่คนนะพ่อ
8 คน
นอนได้8คน เวลาเรานอนเนี่ย ก็ สมมติว่าเราจะนอนแนวนี้เนาะ อันนี้ผมความสูงผมอยู่ที่180กว่าอ่ะอันนี้ผมนอน ไม่ชนนะครับก็นอนค่อนข้างสบายทีนี้สำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรเนาะ มีลูกมีครอบครัวเนาะ
อืม
คนที่มีลูกมีครอบครัวเนี่ยก็คือสามารถจัดห้องแบ่งห้องโซนห้องนั่งเล่นกับห้องนอน
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเสากลางเนี่ยครับที่ทุกคนเห็นเสากลางตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นตัว3เนี่ยจะใส่ที่นอนได้ประมาณ4ฟุต4ฟุตเนาะ4ฟุต3ฟุตหรือ 4 ฟุตน่ะผมไม่แน่ใจถ้ามีเสากลางแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเสา
ประมาณนั้นแหละ ไม่เกิน 10หรอก
A เนี่ยจะใส่ได้ประมาณ 4.5 ถ้าเป็น 5P เนี่ยถ้าเป็นเสากลางเนี่ย น่าจะได้ประมาณ 4.5 ถึง 5 แต่ถ้าเป็นเสา
อืม
A เนี่ยน่าจะได้ 5 อัพ ทีนี้เนี่ย ในส่วนรายละเอียดของที่นอนของ3P กับ 5P เนี่ยตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดยังไงผมก็ กราบขออภัยด้วยอันนี้ตรงนั้นเรา
3P อะไม่ผิดแต่5เราไม่ได้ใช้เราใช้จาก 3กระโดดมา8 เลย
5เราไม่ได้ใช้ตัวนี้เราไม่แน่ใจนะครับแต่ทีนี้พอเป็น8เนี่ย คือถามว่ามันกางยากไหมมันไม่ยากนะครับจริงๆแล้วกางง่ายมาก
แต่ถ้าถามแม่บ้านแม่บ้านก็บอกว่ากางไม่ยากเพราะว่าเราให้พ่อบ้านกาง
แต่ ใช่ ถูก ถ้ากางอ่ะค่อนข้างจะกางสำหรับผมนะผมว่ากางง่าย แล้วก็ขั้นตอนค่อนข้างจะน้อยนะครับเพราะว่าเราลงตอกสมอตัว inner เสร็จเรา flysheet คุมเราก็ยกเสากลางขึ้นเลย ก็ ค่อนข้างจะน้อยขั้นตอนนะครับ
แต่กางบ่อยๆน่าจะชำนาญ
การหมดไว้ได้จริงแต่ทีนี้ปัญหาของตัวนี้จะอยู่เวลาเก็บ
เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกให้ดู
<laughs> ใช่เดี๋ยวตอนเก็บเนี่ยจะมีคลิปแยกให้ดูแต่ว่าตอนเก็บเนี่ย ผมจากประสบการณ์ผมนะที่ใช้มาหลายยี่ห้อเวลาเก็บ แทบไปทุกยี่ห้อผมไม่ได้เก็บตามต้นฉบับเลยเอาเก็บยังไงก็ได้ให้มันลงกระเป๋าได้อะอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นแนวนั้นมากกว่า
อืม
ทีนี้ หลังจากตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีประตูสองฝั่งหน้าหลังเหมือนที่ผมบอกแต่ทีแรกเนาะ
สองฝั่ง
แล้วก็ terrace จะยกได้ทั้งประตูทั้งสองฝั่งนะครับตัว terrace เนี่ยก็เดี๋ยว ให้แม่ บ้านเนี่ยไปถ่ายรีวิวรอบเต็นท์ให้ดูทีนึงว่า ของผมเนี่ย terrace ด้านหน้าที่ผมหันไปใส่วิวเนี่ย ผมจะยก terrace ขึ้นทั้งสองเสาเลยนะครับ จะยกขึ้นทั้งสองเสาก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านหลังเนี่ย เราจะคือง่ายๆ terrace เนี่ยเราจะยกขึ้นสองเสาหรือเราจะยกขึ้นเสาเดียวก็ได้ถ้าเสาเดียวก็จะเหมือนด้านหลังอันนี้ผมยกเสาเดียวไว้ด้านหลัง เนี่ย อันนี้จะยกเสาเดียวนะครับ
แล้วก็เปิดข้างหนึ่ง
ก็เดี๋ยวยังไงให้แม่บ้านไปถ่าย ให้ดู
ดูภายนอกเนาะ
ดูภายนอกให้ดูแล้วกันแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้แม่บ้านไปถ่ายภายนอกให้ดูก่อนว่าการยก terrace 2เสากับยก terrace เสาเดียวเนี่ย ก็คือมุมไหนที่เราจะนั่งเราคิดว่าเฮ้ยอันนี้เป็นหน้าเต็นท์เราเราก็ยก terrace 2หลังเต็นท์เราเราจะยก terrace ข้างเดียวหรือว่าจะยก2เสาก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันแล้วเดี๋ยว หลังจาก แม่บ้านถ่ายวิวตรงนั้นให้ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจัดห้องนอนเสร็จเราก็จะมาดูห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นเขาเรียกอะไร
อีกทีหนึ่งนะ
ห้องกินเบียร์อีกทีนึงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วเจอกัน
<chuckles>
หลังจากที่เรา กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่กางเต็นท์แล้วก็ตอกสมออะไรเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมา เดอดีเดง <laughs> ไม่ใช่ อ่ะเอาเก้าอี้ไปนั่ง หลังจากทีนี้
อ้าว
เรา
หน้าคนอยู่นี่อ่ะ
เห็นชัดไหม หลังจากที่เรากางเต็นท์แล้วก็ตอกสมออะไรเสร็จแล้ว แล้วก็จัดห้องนอนเสร็จนะครับ
อือฮึ
ทีนี้เราก็จะถ่ายให้ดู ตอนนี้เนี่ยของผมจะใช้เตียงเท่าไหร่เนาะ 4.5 หรือ 5 ฟุตวะ
4
4.5 มั้ง
ประมาณนั้น
ข้อดีของ 8P คือพื้นที่ข้างในค่อนข้างจะเยอะนะครับ ของผมเนี่ยจะนอนอยู่กันแค่2คน ทีนี้น่ะก็เลยจะได้ในส่วนของห้องรับแขก
กล้องอยู่นี่
จะได้ในส่วนของห้องรับแขก ไหน กล้องอยู่ไหน
อยู่นี่
โอเค จะได้ในส่วนของห้องรับแขกกับห้องนอนก็จะแยกกันนะครับ ทีนี้เนี่ยพวกผ้าปูพื้นน่ะจะเป็นลายอะไรนะอ้อ
โบฮีเมียน
ทีนี้ผมซื้อมาจะเป็นของตัวแบ็คเดีย แล้วก็มีสั่งจากทางเพจด้วยนะครับ ทีนี้ ผืนตอนแรกกะระยะผิดผืนมันจะเล็กไปหน่อยก็เดี๋ยวรอสั่งใหม่มาอีกทีหนึ่งก็จะ
เดี๋ยวดูก่อน
อาจจะปูให้เป็นลายเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็ทีนี้ก็ เราจะถ่ายให้ดูในห้องนอนแล้วกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านจัดการเลย ผมนั่งแชทกับสาวกัน
อันนี้จะเป็น อ่ะ เดี๋ยวครั้งแรกพอเดินเข้ามาปุ๊บ เราจะแบ่งเป็นสองฝั่ง พอเดินเข้ามาปุ๊บ นี่ทางเข้า แฟบ อ่ะที่นอน ที่นอน ฝั่งนี้ก็จะเป็น รับแขกหรือนั่งชิลๆ
คือไว้นั่งจิบเบียร์นั่นแหละ
อึ๊บ เราก็เดินเข้าไป สำหรับคนสูง 157 อย่างเราเข้าสบายมาก
<laughs>
<laughs> อ่ะ พอเข้ามาข้างใน ฝั่งที่นอน ใช้ที่นอนเตียงเท่านี้ก็กำลังดีนะคะ เหลือๆอยู่ข้างล่าง เอ้ย ข้างๆ เหลือๆ
ใช่ แล้วก็ให้ดูตรงนี้ด้วย แล้วมันไม่ติด มันไม่ชนกับตัวเสากลางนะ
ไม่ชน
เสากลางค่อนข้างจะห่างเยอะเลย
ไม่ชน ตรงนี้คือเสากลาง
จะห่างเยอะมาก
ฟืบ มาอีกมุมนึง ก็จะเป็นมุม ห้องรับแขก
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นมุมส่วนตัวผม
อันนี้เราก็ชมวิวข้างหลังก็ได้ เราจะพาดูวิวจากข้างหลังห้อง หลังบ้าน อันนี้คือถ่ายจากข้างหลังไปข้างหน้า อันนี้ยังไม่ได้ถอยออกจากเต็นท์นะ พื้นที่ใช้สอย ฟุบ ก็จะประมาณนี้ แล้วแต่สมมุติว่าใครจัดแบบไหนก็แล้วแต่ความชอบเนาะอยู่ที่ความชอบส่วนของเราก็คือชอบ
อืม ใช่
สไตล์แบบนี้เราก็เลย
อืม
จัดแบบนี้
ประมาณนี้ทีนี้พวกของอะไรพวกเนี้ยสำหรับตัวถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนที่ผมใช้3
อืม
ของอะไรเวลาเก็บเนี่ยก็คือเราจะมี tarp
ใช่
กางแล้วของจะเก็บไว้ใต้ tarp ของวิ่เก็บไว้ใต้ tarp ได้หมดเลยแต่ทีเนี้ยพอเป็นตัว8เนี่ย
ใช่
พื้นที่ค่อนข้างจะเหลือของก็คือพวกกล่องเนี้ยอันนี้ผมเอาเข้ามากล่องเดียวส่วนอีก2 กล่องก็คือจะอยู่ด้านหน้าแต่เดี๋ยวเวลาเรานอนกลางคืนกล่องพวกนั้นก็จะมาอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ อยู่ด้านหน้า แล้วก็มีเก้าอี้อยู่ข้างใน
ก็คือจะเก็บของทุกอย่างจะเก็บเข้ามาอยู่ในเต็นท์ทั้งหมดก็คือมันสามารถเก็บได้นะครับ
ใช่ โอเค
โอเคก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยว
ประมาณนี้
วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
รูท3060
โอเคแล้วเดี๋ยวสถานที่กางเต็นท์รูท360เราจะมารีวิวบรรยากาศให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเค
แล้วเจอกัน